หลังจากที่โทเค็นมีมธีมสุนัขอย่าง Shiba Inu กลับมาได้รับความสนใจอย่างมากจากบรรดาเหล่านักลงทุนเมื่อเร็วๆนี้ โดยมีความผันผวนอย่างมากหลังจากที่ร่วงลงไปกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญดังกล่าวได้ขยายกำไรระหว่างวันเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเร็วๆนี้ แม้ว่ากราฟรายสัปดาห์จะแสดงให้เห็นถึงการร่วงลงอย่างต่อเนื่อง เส้นทางที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้กระตุ้นให้เกิดการคาดเดามากมายในหมู่ของเหล่านักลงทุน เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของราคาชิบะในอนาคต ในขณะเดียวกันกราฟรายเดือนของชิบะยังคงแสดงสัญลักษณ์ถึงการเป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาว โดยผู้ที่ชื่นชอบในตลาดคริปโต ยังคงพากันคาดเดาว่าการพุ่งทะลุของโทเค็นมีมธีมสุนัขนี้อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โดยการพิจารณาจากการพัฒนาของชุมชน และแนวโน้มของตลาดล่าสุด โดยกราฟรายสัปดาห์ของ Shiba Inu ยังคงแสดงให้เห็นถึงการร่วงลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ในขณะเดียวกันโทเค็นยังคงแสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงในวันนี้นอกจากนี้เองยังคงสังเกตเห็นว่ากราฟรายเดือนสำหรับราคาชิบะยังคงแสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยการเคลื่อนไหวที่ผันผวนนี้ได้ทำให้เกิดความรู้สึกไม่แน่นอนในหมู่ของผู้ที่ซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลและนักลงทุนทั่วโลก แต่อย่างไรก็ตามแมทริกบนเครือข่ายและสถิติตลาดล่าสุดยังคงแสดงให้เห็นถึงภาพรวมขาขึ้นของเหรียญมีมโทเค็น Shiba Inu ในอนาคต สิ่งที่น่าสังเกตคือระบบนิเวศของ Shiba Inu ได้ทำการอัปเกรดมากมายเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งได้จุดประกายจุดยืนของสกุลเงินดิจิตอลมีมธีมสุนัขในตลาดที่กว้างขึ้นไปทางลูเซียหัวหน้าฝ่ายการตลาดของเหรียญมีมได้ทำการเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้ว่ามีการเปิดตัวชิบะ The Metaverse ยังคงจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โดยการพัฒนาในครั้งนี้อาจเปลี่ยนแปลงเกมสำหรับระบบนิเวศของโทเค็นมีม นอกจากนี้เองผู้ใช้จะสามารถพูดคุยเกี่ยวกับแนวคิดใหม่ๆ ลงคะแนนเสียงให้กับข้อเสนอที่สำคัญ และส่งเสริมกลยุทธ์ใหม่ๆสำหรับอนาคตของระบบนิเวศ ในขณะเดียวกันชุมชนชิบะยังได้ส่งสัญญาณว่าจะทำการเปิดตัวชิ Stablecoin บนชิบะเลียมในอีกไม่ช้านี้ โดยการพัฒนาดังกล่าว ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับข้อเสนอของผู้ใช้ในระบบนิเวศของมีมคอย ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความรู้สึกของตลาดที่มีต่อโทเค็นนี้และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็นมีม Shiba Inu นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสาม มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว ก่อนจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของเหรียญมีมโทเค็น Shiba Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค Machine Learning ของเรายังคงบ่งบอกถึงสถานะเป็นเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี หรือตัว แมค ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นได้ตัดผ่านต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line เป็นที่เรียบร้อย และล่าสุดตอนนี้สัญญาณ Histogram ยังคงมีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้ และได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยศูนย์เป็นที่เรียบร้อย โดยยังคงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาลงได้ในระยะสั้น โดยในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัวฟิโบนัชชี ยังคงให้ระดับแนวรับที่สำคัญหากร่วงลงมาที่โซนระดับราคา หนึ่งสามเก้า และแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นไปที่ระดับราคา สองศูนย์ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวก่อนจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ โดยล่าสุดตอนนี้สัญญาณ Oscillator ของทางชิบะอินุเข็มชี้ไปที่มีแรงซื้อ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจบลงแล้ว เห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรานั้นมีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ